ดร.ยุ้ย กันธิชา จุดกระแส Soft Power ไทยสู่เวทีโลก เปิดตัว Heart to Heart อี พี เจ็ด และโชว์ผลงานศิลปะ string art ระดับนานาชาติ พร้อมดาราเซเลบร่วมพรมแดงคับคั่ง ที่ Hollywood รัชดา วงการศิลปะแฟชั่นและโชว์ระดับเอนเตอร์เทนเมนต์ต้องสะเทือนอีกครั้ง เมื่อ ดร.ยุ้ย กันธิชา ฉิมศิริ ศิลปินและนักธุรกิจหญิงมากความสามารถ เตรียมเปิดตัวงาน Heart to Heart อี พี เจ็ด ในค่ำคืนวันเสาร์ที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ Hollywood รัชดา ภายใต้ธีม สีทองขาว พร้อมขนทัพคนดัง เซเลบริตี้และเหล่าศิลปิน แอล จี บี ที คิว พลัส ร่วมเฉิดฉายบนพรมแดงอย่างยิ่งใหญ่ค่ะ
ครั้งนี้นะคะยุ้ยก็จัดคอนเสิร์ต Heart to Heart Season เจ็ด นะคะ จัดที่รัชดาซอยสี่นะคะ งานก็จะเริ่มช่วงเวลาตั้งแต่ หกโมงถึง ห้าทุ่มนะคะ ซึ่งงานนี้นะคะก็ความ special คือจะมีเพลงใหม่ สอง เพลงก็คือเป็นเพลง Star และเพลง Love Me นะคะ ที่ยุ้ยตั้งใจทำขึ้นมาใหม่นะคะ จะเป็น สำเอาไว้โชว์สำหรับ Opening Show เลยนะคะ เป็นเพลงแรกค่ะ ใช่ค่ะ ก็เริ่มทุกคนก็จะแต่งตัวมาอย่างสวยงาม แล้วก็จะมียุ้ยเปิดเปิดเป็นคนแรกนะคะ ก็จะให้ทุกคนเดินขึ้นไปโชว์ตัวบนเวทีนะคะ แล้วก็มีทีมกล้องเครนถ่ายไว้ด้วยค่ะ รู้สึกว่าสนุกแล้วก็คิดถึงเพื่อนๆทุกคนนะคะ รวมทั้ง เอฟ ซี แฟนคลับหลายๆคน เราไม่เจอกันนานก็ดีใจนะคะที่ทุกคนมาร่วมงานในวันนี้ค่ะ
อย่างซิงเกิลใหม่ที่แต่งออกมาสองเพลงสำหรับคอนเสิร์ตในครั้งนี้มันเป็นเพลงเกี่ยวกับอะไรนะคะ
Star เป็นเพลง Star ก็จะเป็นเพลงสไตล์แดนซ์แดนนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วยุ้ยชอบสนุกค่ะ ก็เลยอยากจะทำเพลงที่มันมีจังหวะเร็วนิดนึงค่ะ และ Love Me ก็จะเป็นเพลงเกี่ยวกับความรักนั่นเองค่ะ ก็เป็นเพลงรักหวานๆรวมผสมแดนไปด้วยข้างในตัวด้วยค่ะ ใช่ค่ะ เป็นอัลบั้มเข้าอัลบั้มที่สองแล้วนะคะ ก็รู้สึกว่าเพลงหลากหลายมากขึ้น แล้วก็เพลงที่คัดมาเนี่ยก็จะไม่ได้โชว์คอนเสิร์ตทั้งหมด แต่จะเลือกเพลงที่ทำมาเพื่อให้มันเข้าอยู่ในธีมเดียวกันค่ะ วันนี้นะคะก็จะมีน้องๆนางงามหลายท่านเลยนะคะ ที่มาร่วมเดินแบบในเพลงมงลงนะคะ และ ดีเจซีฟค่ะ มาร่วมเล่น ดีเจกับยุ้ยด้วยนะคะ ค่ะ ใช่ค่ะ ปีนี้นะคะของขวัญตัวเองนะคะ ก็ซื้อสร้อยให้ตัวเองค่ะ
ค่ะ
<laughs> ค่ะ สำหรับคอนเสิร์ตยุ้ยนะคะ สามารถติดตามใน YouTube กันธิชาสิมสิริได้นะคะ และใน Instagram หรือ Facebook ค่ะ ชื่อเดียวกันหมดเลยนะคะ งานนี้นะคะ ยุ้ยก็ ดีใจมากๆที่ได้ทำเพลงมาหลายๆเพลงแล้ว แล้วก็ได้คัดเลือกเพลงที่มีจังหวะสนุกสนาน พร้อมที่จะมาให้ทุกคนมามีส่วนร่วมในความสนุกกับยุ้ยในวันนี้ค่ะ วันนี้นะคะยุ้ยก็มีดอกไม้มาขายหน้างานด้วยนะคะ สำหรับ เอฟ ซี คนไหนที่มาร่วมงานนะคะ มาให้กำลังใจยุ้ยก็ซื้อดอกไม้รายได้ส่วนหนึ่งก็มอบให้ตามที่บอกค่ะ นี้ยังยังไม่ทราบเลยค่ะ ยังไม่ได้คาดหวังอะไรมากค่ะ สำหรับปีนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณพี่เปรมนะคะที่ สนับสนุนงานศิลปะ String Art ของยุ้ยนะคะ ที่ไปร่วมกับโครงการ The Pandora Valley เขาใหญ่นะคะ ในปีนี้งานศิลปะของยุ้ยทั้งโปรเจกต์ก็ยุ้ยได้มีได้รับโอกาสได้ทำงาน String Art ทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ จะเป็นใครไม่ได้เลยนะคะ คนในครอบครัวนะคะ สามีลูกและ ทุกคนในครอบครัวที่มาให้กำลังใจยุ้ยรวมไปถึงญาติผู้ใหญ่ รวมไปถึงเพื่อนนะคะ และหลายๆคนนะคะที่มาร่วมเป็นกำลังใจให้ยุ้ยในวันนี้ค่ะ ค่ะ ก็คอนเสิร์ตในวันนี้นะคะ ก็จะไป on air ในช่อง ห้า วันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ใน ในเวลา สี่ทุ่มนะคะ ติดตามได้ค่ะ